ลุงจอเหรอลุงจอลุงจอเหรอ
ปลุกใจปะล่ะ
ลุงจอลองปลุกใจหน่อยฮะลองปลุกใจใหม่
ปลุกใจนะปลุกใจหน่อย
ประชาชนเดี๋ยว
อินเดียแดงอินเดียแดง
เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่มแล้วเข้าไปตีหินก่อนนะชุดแรกเป็นของเรานะ
ได้
เข้าไปแบบแกล้งๆก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ไปโหลด map ก่อนนะคะ
โหลด map นิดนึงได้ไหมคะ
ก็จนกว่าเหรียญมันเออจนกว่ามันจะขึ้นว่าเป็นของประชาชนนะครับ
สภาเวทมนต์ฮะสองสองเจ็ดนะฮะเตรียมดึงเลยครับ จะล่วงแน่นอน
ท่านนายกกระทรวงศึกษา
ไม่ใช่สภาเวทมนต์
อะไร
ท่านลงทีมไหนล่ะ
ฮะ
ท่านไม่ลงด้วยหรือ
ลงไม่ได้ อยากลงเหมือนกันแหละ แต่ลงไม่ได้ ต้องดูภาพ
ถ้าแดบครับถ้าแดบยี่ห้า
ค่ะ
กลัวว่าถ้าลงไปเดี๋ยวมันจะ
สองทุ่ม
ก๊อตกันไป
ลุงสองทุ่มแล้ว
ลุงลงไปเป็นหินเนี่ยลงไปเป็นหินเนี่ย
อย่า อย่าลืมนะคะพี่ๆนะคะหนึ่งถึงเจ็ดสายเอกเท่านั้นนะคะ แทรกเซิร์กไม่มีนะคะ
ได้ค่ะแม่
พร้อมนะคะ
ใช้แมงวันมาได้สินะ
Sir yes sir
ปลุกใจปลุกใจปลุกใจ
ผมผ่าอุป
ไปครับไป
ผมผ่า
yes sir
ค่ะ
Sir yes sir
Sir yes sir ไป
พร้อมจะลุยมานานแล้ว
ผมผ่าค่ะ
สู้ไม่สู้
ผมผ่าผมผ่าค่ะ
อีเดซี่มึงรู้จักคำว่า noise pollution ไหม
ไปไปค่ะไปค่ะไปแล้วไปแล้ว
เริ่มแล้วนะคะ
ไปไปเข้าเข้าประชาชน
พี่ๆติดเก่าคะเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปครับ
ไปลุยหินลุยหินลุยหิน
เป็นเลยครับเป็นเลยเป็นเลย
ที่เหลือ ที่เหลือหาหาที่แคมป์รอแล้วหาที่แคมป์รอ
ต่อยเร็วต่อยต่อยเร็วต่อย
เฮ้ย
เราฮิวกันได้ไม่เป็นไรต่อยเลย
เฮ้ยจุดตัวเองเลยครับ
ไม่เป็นไรฮิวได้เดี๋ยวต่อยเลย
จุดให้เรียบร้อย
ต่อยกันเองซะแล้ว บนหลังคาเนี่ยแหละ
จะแตกแล้วนะจะแตกแล้ว พอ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 หยุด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 ไปไปไปการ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 
ไปกระจายกำลัง
เอ็กเอ็กเวกโตนี่ใช้ได้ไหม
วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะตายกันหมด
อย่าให้เสียชื่อหัวหน้ามือปราบนะจอนนะ มาแล้ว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 
มา
เออนกประชาชนอยู่บนฟ้านะครับ ระวังด้วย
ไว้ก่อนคิดดีๆนะไปอยู่ข้างผมนะ
มาแล้วมาแล้วหรือเปล่า
คิดดีๆนะไปอยู่ข้างผมอะอันตรายนะ
เฮ้ยเพื่อน โทษที
คิมชินดูน้องด้วยคิมชินไอโบดูน้องด้วย
เรียกใครเรียกใครดูน้องนะ
ว่าไงยูกิ สไลด์อ่ะได้ปกติ แค่ไม่ใช้แทรกประชาชนผ้าคลุมใช้ได้ ระวังล็อกขาแล้วกัน
เฮ้ย
บอกแล้วอย่ามายืนข้างผม
น้องพยายามดันเดี๋ยวเจ๊ ไหนวะ
ทิศตะวันตกของประตูข้าศึกเยอะมาก
มันดูเข็มทิศตรงไหนนะจอน มีให้ดูด้วยเหรอ
พี่จอน เข็มทิศดูตรงไหน
ไม่รู้พูดไปงั้น
โอ้ยตกน้ำ
มีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้ว
ตกน้ำผมต้องทำไงครับเนี่ย โอ้ย
ประชาชนอย่าไล่ใส่กันเองสิประชาชนโกรธแค้นเครื่อง
ลุงลุงแฮมครับดึงเจ็ดหนึ่งให้หน่อยครับ
ใครตกแมปนะครับแจ้งในห้องตกแมป
ทำไมอยู่หินเต็มแล้วเนี่ย ไม่มีครับ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไป ลายเวทไม่ออก เฮ้ยแคท